สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มากินขนมจีนนะคะ แกล้มต้นหอมจ้ะ แกล้มแตงกวา ตำซั่ว นี่ค่ะ ใส่ปลาทูเด้อค่ะเด้อ นี่ใส่ปลาทูหอม ที่เอามาจากเมืองไทยนะคะ ขนมเส้น ขนาดแบ่งเอาแล้วนะเนี่ย นิดเดียวเองจ้ะ เยอะมาก ห่อหนึ่งได้กินได้สามสี่คนนะ ห่อหนึ่งขนมจีนแห้ง เสียดายบ่ได้เอามาเยอะ เอามาแค่เจ็ดห่อนะ ห่อก็ 200 กรัมประมาณนั้น มาเด้อจ้ะเด้อ แซ่บๆ นำกันจ้า <coughs> ใส่มือละ มาเด้อจ้ะ ขออนุญาตใส่มือนะคะ นั่งฟุตบอลนี่ค่ะ ข้าวปุ้น ซาวน้ำ น้ำอะไร น้ำปลาทูจ้ะ นัวๆ บ่ได้ใส่น้ำปลาร้าเลยแน่นี่จ้ะ เดี๋ยวจะ <coughs> มืดไปหน่อย โอเค สวบต่อ หน้าตามันก็แซ่บอยู่จ้ะ แต่ว่าเรากินบ่ได้รสชาติอะไรเลยจ้ะ หายหน้าหายตาไปหลาย ตั้งแต่กลับมาจากพักร้อนเนาะค่ะ Urlaub เนาะค่ะ <coughs> กินอีหยังก็บ่ได้รสชาติเลยจ้ะ นี่ก็มีออกกินแบบน้อยๆ เดียว เสียงก็ยังไม่หายนะคะ <coughs> ปลาทูหอม ตัวเดียวกันน้อยหน่อย เอามาสี่เป็นแพ็ค เอามาหลายดอกจ้ะ เอามาแค่สองสามแพ็ค ใส่กระเทียมต้มไป สมุนไพร 50-50 อะ รู้รสชาติว่าเค็ม แต่ได้กลิ่นมาอ่อนๆ จ้ะ กลิ่นปลาทูอ่อนๆ <coughs> ไม่ไหว ว่าจะใส่พริกลงไปอีก <laughs> แต่ก็ดีนะ ใส่พริกเผ็ดเนาะลงไป เป็นคนธาตุเบาจ้ะ กินพริกหน่อยนึงก็ไม่ต้องห่วง <laughs> ฉีกจะดูอยู่ ต้นหอมก็เลย <laughs> มาเด้อ สอบแซ่บๆ ด้วยกัน ข้าวปุ้นซ้ำสาวน้ำปลาทู แซ่บกระดอกกระเดือ แซ่บปร่ำเปรือ อาการยังไม่โอเค 50-50 เสียงยังไม่หาย <coughs> อากาศยังเย็นจ้ะ ปกติเสื้อนี่จะใส่ยามหิมะลง แต่นี่อากาศเย็น ไปอยู่บ้านเราอยู่ในกองไฟ <laughs> ในกองนั่นแหละ พอมานี่อยู่ในตู้เย็น <laughs> อากาศเย็นด้วยปีนี้ พยายามไม่ใส่เกลือ ให้มันเค็มแบบ แต่เราไม่รู้รสชาติเลยอะ เผ็ดนี่รู้ แต่กลิ่นนี่ออกมาอ่อนๆ ขนมจีนสีค่ะ กล่องนั่งอยู่ไหนด้วยนะ เก็บละ เดี๋ยวจะไปเอาขนมจีนหลากหลายสีมาให้ดูเนาะค่ะ ซื้อมาบ่เยอะดอกจ้ะ มาแล้วจ้า แค่นี้หอบเหนื่อย นี่จ้ะ อันนี้เป็นสีส้ม ไอ้สีม่วงเนาะค่ะ ไม่รู้เขาทำมาจากอะไร มันม่วงบ่ ไม่มีสารกันบูดเจือปน ปราศจากควันและแมลง ขนมจีนไทยอบแห้ง มิสเตอร์บ๊อบ นี่ค่ะ ไม่เอาโฆษณาด้วยกันเลย บ่ได้โฆษณาดอก <laughs> เอาบอกแค่นี้ค่ะ อันนี้เป็นสีชมพูนะคะ ซื้อมาอยู่เจ็ดห่อจ้ะ กินบ่หลายนะคะ อันนี้ก็เป็นสีเขียว ก็เป็นสีเหลืองกับฟักทองอะไรก็ไม่รู้นะคะเนี่ย แบบนี้ค่ะ เนี่ย ซื้อมาประมาณนี้ นี่จ้ะ แค่นี้แหละค่ะ ประมาณนั้นแหละจ้ะ เนาะ ต่อค่ะ แค่เดินแค่นี้ดิฉันก็เหนื่อย อันนี้นั่งแบบบัลเด้อค่ะเด้อ มันดีกว่าเก้าอี้เนาะค่ะ ใส่พริกบ่หลายดอกค่ะ ย่านสุดสัดสุดสัด ถ้าบ่สบายนี่คือจะแซ่บอยู่จ้ะ รสชาติ กินไม่รู้เรื่องเลย <coughs> จ่อโจโดเจเดอยู่ ต้นหอมก็ได้ <coughs> แซ่บ อย่าดราม่าเลยจ้ะ อยากลดแต่ว่ากินขนมจีนนั้นบ่อ้วนเท่าใดหรอกค่ะ กินเวลาเดียวจ้ะ มันไม่แซ่บด้วย คนเป็นหวัดหรืออะไรก็ไม่รู้จ้ะเพื่อนๆเอ้ย <coughs> ก็ไม่ได้ซื้อของตรวจเลยจ้ะ ฝนตกทุกวัน บ่อยากออกไปไหนเลย <coughs> ถ้าบ่ป่วยนี่แซ่บค่ะ นี่ก็กินเอามีแรงสู้ นั่งอยู่เงี้ยวินนะเบอร์เวอร์บ้าๆจ้ะ ไม่รู้อะไรเลย แต่ว่าสมองก็ยังพอสั่งได้ สั่งงานได้นะคะ จะเบอร์เบอร์แบบมันจะวินวินแบบแผ่นดินหมุนหมุนนะฮะเพื่อนๆ แซ่บดี แต่ค่อยไม่ได้กินเลย รู้ว่าเผ็ดนิดๆ เค็มหน่อยๆ กลิ่นอ่อนๆ พูดแล้วพูดอีก มาเด้อแซ่บๆ <coughs> นี่ลมฝน ลมวอยๆ มา ตก เดี๋ยวก็แรง เดี๋ยวก็บด เดี๋ยวก็แดด เดี๋ยวบางทีก็ตกแบบบางๆ ฝอยๆ บางทีก็แรงจากหมดวันจ้ะ สมองปรับบ่ทันเลยจ้ะ แล้วก็แดดจวด แล้วก็ครึ้มมา อยู่ๆ 5 นาทีก็จาดมาฝน ไม่รู้จะปรับตัวทันขนาดไหนเพื่อนเอ้ย นั่นแหละ ถึงป่วยมาเป็นอาทิตย์ 2 อาทิตย์เนี่ย เข้า 2 อาทิตย์ละ พรุ่งนี้ก็ค่อยดูก่อน อาจจะบ่เห็นหน้าอีกคือเก่าจ้ะ มันบ่ไหว คลิปก็ทางไทยก็ไม่ได้ไปถ่ายไอ้มากมายเนาะค่ะ บ่สิถ่ายตลาดนัดคลิปยาวๆ ก็บ่ได้ถ่ายจ้ะ กินก็บ่ได้ทำกินที่ไทยเนาะ พอไปวิ่ง วิ่งไปบ้านเรา ขึ้นรถสามล้อไป ที่ถ่ายคลิปให้ลงดูแล้วจ้ะ แล้วก็กลับมาที่พักในโนนสูงเนาะค่ะ บ้านเราอยู่บ้านนอกเนาะค่ะ สาวบ้านนอกเด้อ <laughs> ก็เลยบ่ได้ทำคลิปกินจ้ะ ไปก็ไปกินแต่ครอบครัว บางทีครอบครัวก็อยากเป็นส่วนตัวเนาะ อาหารบ้านๆ ก็เลย เออ โอเค ก็ไม่ถ่ายประมาณนั้นแหละค่ะ มีหลาน มีลูก มีหลานน้องนุ่งเนาะค่ะ ประมาณนั้น <laughs> เดี๋ยวมันทุกอย่างลงตัวแล้ว <coughs> ยังที่ได้ทำคลิปกินเวลาไปพักผ่อนบ้านเนาะ ไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมา พ่อก็แก่แล้วเนาะ แม่ก็เงยหัวบ่ขึ้น คนแก่แล้วเนาะค่ะ ทำงานหนัก เราแก่ๆ ด้วย อยากพาไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ พาไปกินอาหารดีๆ อร่อยๆ แต่ชวนแล้วแกก็ว่า โอ้ย พ่อบ่ไปดอกลูกเอ้ย ว่าพากันไปเถอะ เวลากินไอ้ก็ซื้อมาฝากเนาะ ประมาณนั้น ชอบอะไรก็เอามาฝากแก มะม่วงชอบ คนเฒ่าเนาะ กินอะไรได้คือเราดอก แต่เราอายุยังไม่แก่ก็ยังกินอะไรก็บ่แซ่บเนาะ โอ้ย กินบ่หมดดอกเพื่อนๆ ก็สิเซาแล้ว มันบ่ไหวแล้ว <coughs> แซ่บนะแซ่บอยู่ แต่เรามันบ่ได้รสชาติ ขืนกินไปเอาแรงกินยาจ้ะ อย่าว่ากันเด้อ มาทักทายเห็นหน้ากันมื้อนี้ละ มื้อต่อไปก็สิเห็นแต่มือละบัดนี้ <laughs> หรือหน้าก็บางครั้งบางครานั่นล่ะ ไปละ แค่นี้ก็สินั่งบ่อยู่ละ บ่ได้นอนหมดวันเด้ ก็ค่อยๆ ยังชั่วแล้ว เหงื่อออกพักๆ กินยาเขียวไปพูเนี่ย ก็ค่อยๆ เก็บถ้วยเก็บชาม ดูดฝุ่นน้อยๆ เหนื่อยก็หยุดจ้ะ งานส่วนตัวงานบ้านเนาะ ประมาณนั้น โอเค บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าจ้า ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจสาวไทยนะครับเด้อ สาวบ้านนอกอะจ้ะ บ๊ายบาย ไปละ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ แซ่บอยู่ แต่คนมันบ่แซ่บ